การบำบัดทุกข์บำรุงสุขในบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการให้ทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษา และการให้เงินช่วยเหลือสำหรับนักเรียน มีสองประเด็นนะครับ ทุนการศึกษาให้สำหรับนักศึกษา และประเด็นที่สองก็คือเงินช่วยเหลือนักเรียนสำหรับนักเรียน ดังนี้ครับ ภาพข่าวเหล่านี้ผมตัดมาจากในหนังสือพิมพ์ต้องขอขอบคุณเจ้าของภาพและเจ้าของข่าวครับ เราคงไม่อยากเห็นเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็สร้างความสลดใจให้กับพวกเราเป็นอย่างมาก แต่วันนี้เรามาพูดคุยถึงวิธีการในการป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของเรามาลองดูกันครับ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายจ่ายเกี่ยวกับทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรามาเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเห็นดังภาพนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเมืองที่เราอาศัยอยู่กัน นักเรียนในที่นี้หมายถึงนักเรียนที่เรียนในระดับตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงมัธยมศึกษา นักศึกษาหมายถึงผู้ที่เรียนสูงกว่าระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อย่างเช่น ปวส หรือปริญญาตรีเป็นต้น โดยจะต้องมีคุณสมบัติก็คือเป็นผู้ที่ยากจนหรือเป็นผู้ที่ด้อยโอกาส ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถมีรายจ่ายเพื่อเป็นทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาหรือรายจ่ายเพื่อให้ความช่วยเหลือนักเรียนผู้มีฐานะยากจนหรือด้อยโอกาสได้ การตั้งงบประมาณก็จะต้องเป็นไปในหลักเกณฑ์ดังนี้ กรณีที่มีรายได้จริงไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท ตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละสาม แต่ไม่เกิน หนึ่งล้านบาท กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีรายได้จริงเกิน ห้าสิบ ล้านบาท แต่ไม่เกิน สองร้อย ล้านบาท ตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละ สองจุดห้า แต่ไม่เกิน สาม ล้านบาท กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีรายได้จริงเกิน สองร้อย ล้านบาทขึ้นไป สามารถตั้งงบประมาณได้ไม่เกินร้อยละสอง แต่ไม่เกิน ห้า ล้านบาท นักศึกษาที่มีสิทธิ์ได้รับทุน หรือนักเรียนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับ จะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปี หมายความว่าถ้าหากว่านักเรียนหรือนักศึกษาของเราเรียนอยู่นอกพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่เรา เราก็สามารถให้ความช่วยเหลือได้นะครับ จะต้องเป็นผู้ที่มีฐานะยากจนหรือด้อยโอกาส เราพิจารณาจากความยากจนหรือด้อยโอกาสเป็นเกณฑ์ โดยนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ขอรับทุนได้จะต้องเป็น นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองนะครับโดยไปยื่นขอรับความช่วยเหลือ ต่อผู้บริหารท้องถิ่นก็คือท่านนายก ซึ่งในที่นี้นะครับก็คือศูนย์ช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีอยู่ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับเมื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับแบบคำขอแล้วนะครับก็ให้นำเข้า สู่คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนนะครับตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้พิจารณา สำหรับการให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษานะครับ จะต้องเป็นการให้ทุนการศึกษาที่ระดับสูงกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่านะครับแต่ไม่เกินปริญญาตรีนะครับซึ่งใน กรณีของประเทศไทยนะครับน่าจะเป็นระดับปวสหรือระดับปริญญาตรี โดยนะครับนักศึกษาจะต้องเรียนอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ โดยค่าใช้จ่ายที่เป็นทุนการศึกษานะครับเบิกได้เป็นค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าบำรุงค่าหน่วยกิต และค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาตามอัตราที่สถาบันการศึกษากำหนด แต่ไม่เกินปีการศึกษาละ สามหมื่นสามพัน บาทต่อคนในกรณีของการให้ความช่วยเหลือนักเรียน นะครับก็สามารถให้ความช่วยเหลือได้ นะครับโดยแบ่งเป็นระดับดังนี้ ระดับเด็กเล็กถึงระดับประถมศึกษาภาคการศึกษาละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แต่ไม่เกินปีการศึกษาละ สองพัน บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นภาคการศึกษาละไม่เกิน สองพัน บาทต่อคนแต่ไม่เกินปีการศึกษาละ สี่พัน บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าซึ่งในที่นี้ก็คือระดับปวชไม่เกินภาคละ สามพัน บาทต่อคนแต่ไม่เกินปีการศึกษาละ หกพัน บาทต่อคนในส่วนของกระบวนการ ในการดำเนินการก็ใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งในตัวสาระสำคัญน่าจะเป็นในเรื่องของ คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองได้ยื่นคำร้องต่อผู้บริหารท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นได้ส่งรายชื่อให้คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนแล้ว คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนก็จะประชุมพิจารณากันนะครับ ถ้าหากคณะกรรมการเห็นว่านักเรียนหรือนักศึกษาสมควรได้รับความช่วยเหลือเป็นทุนการศึกษาหรือเงินช่วยเหลือนักเรียนก็ให้ปิดประกาศรายชื่อของนักเรียนหรือนักศึกษานั้นไว้ ไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน หากไม่มีคัดค้านนะครับจาก ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ให้รายงานผลให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ซึ่งในกรณีนี้ก็คือการให้ทุนการศึกษาหรือการให้เงินช่วยเหลือนักเรียน นะครับ เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์สลด เพื่อให้โอกาสกับผู้ด้อยโอกาสหรือคนยากจนในพื้นที่ของเรา ซึ่งผมเชื่อว่า มีจำนวนไม่กี่คนต่อพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความยากลำบากและเรา จำเป็นต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ เพื่อที่จะให้เขา เหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นกำลังสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไปในอนาคต สุดท้ายขอจบด้วยภาพนี้ครับ ความสำเร็จไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่เดินเร็วเสมอไป แต่มีไว้สำหรับคนที่เดินไม่หยุด เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ